ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับ พามาชมนะครับผม ก็ซื้อท่อนะครับผมมาใส่นะครับ เป็นของค่ายนะครับผม เป็นท่อ อันท่อรถไถนะครับผมรถไถซิ่งนะครับ ก็เพิ่งไปซื้อมาวันนี้นะครับผมในราคา 2,100 นะครับผมพร้อมข้อนะครับผมเป็นท่อเดิมนะครับ ต่อจากท่อเดิมนะครับผมเป็น เลสนะครับผมตัวนี้นะครับผมขาดไปหนึ่งตัวแล้วนะครับผม ก็มันติดนะครับผมไม่ทราบสาเหตุนะครับ ก็ได้ยึดตัวเดียวนะครับผมทรงมันก็อาจจะไม่ตรงนะครับผมเป็นแงนนะครับทรงนี้ ก็เป็นปลายท่อ ไดนะครับผมไดปลายนะครับ ตรงข้ออ่อนนะครับผม ก็มาใส่กับ L นะครับผม 4018 SP นะครับ ก็แล้วก็เหล็กค้ำนะครับผมค้ำตัวนี้ทำเบานะครับ ตัวนี้ครับผมตีผิดนะครับผม ก็เลยออกมาทรงนี้นะครับ ยึดกับตัวพักเท้านะครับผม ฝั่งนี้ ก็มียึดตรง ข้างบนนะครับผม ติดแผ่นป้ายนะครับ ก็ ฝั่งนี้ยื่นเป็นเหล็กแบนนะครับผมต่อออกมานะครับ ก็รวมๆนะครับผม ก็แต่งตามงบนะครับ ก็เอาฟังเสียงนะครับผม ก็เป็นเสียงเดิมนะครับผม เป็นโหมดเสียงเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมรถไม่ได้ล้างนะครับ